สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันในรายการไทยศึกษาทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยสถาบันไทยศึกษาเป็นผู้นำเสนอ ท่านผู้ฟังคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรายการไทยศึกษาในวันนี้จึงขอนำเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับการฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลและจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ โดยวิทยากรของเราคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดินาบุญธรรมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์วราภรณ์และสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เรียนเชิญอาจารย์พูดถึงเรื่องของพระราชกรณียกิจในด้านนี้เลยนะคะ
ครับ ครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับมีพระราชประสงค์นะครับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชสมบัตินะครับหลังจากโดยเฉพาะยิ่งช่วงระยะเวลาหลังจากที่ทรงรับบรมราชาภิเษกนะครับในปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมาแล้วเนี่ยนะครับมีพระราชประสงค์นะครับที่จะทรงฟื้นฟูนะครับหรือปรับเปลี่ยนนะฮะโบราณราชประเพณี
ค่ะ
ขนบธรรมเนียมในราชสำนักหลายประการ
อืม
นะครับในหลายหมวดด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมวดประเพณีวังหมวดที่เกี่ยวข้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับหรือที่สำคัญที่สุดก็คือหมวดพระราชพิธีเนี่ยนะครับมีพระราชประสงค์มีแล้วก็พระราชทานพระราชดำริในการที่จะฟื้นฟูหรือปรับเปลี่ยน
ค่ะ อืม
นะครับโบราณราชประเพณีให้ พูดง่ายๆว่าทันโลกทันเหตุการณ์
อืมค่ะ
นะครับคือคือปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยกาลสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ให้เหมาะสม
ซึ่ง บทบาทของพระองค์ท่านในเรื่องนี้เนี่ย ก็ เราก็จะค่อยๆทยอยนำนะครับ นำเสนอสู่ท่านผู้ฟังนะครับแต่ในวันนี้นะครับขอหยิบหัวข้อหนึ่งขึ้นมาอย่างที่อาจารย์เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วนะครับก็คือเรื่องของพระราชดำริในการฟื้นฟูนะครับพระราชพิธีโบราณพระราชพิธีหนึ่งซึ่งเป็นพระราชพิธีสำคัญมากนะครับต่อประเทศไทยซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรม
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นเป็นพระราชพิธีซึ่งมีอยู่ในราชสำนักไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจจะก่อนหน้าสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยแต่เดิมทีเนี่ยเป็นพระราชพิธีของฝ่ายพราหมณ์
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นพระราชพิธีในในศาสนาพราหมณ์นะครับโดยเริ่มต้นที่การแต่งตั้งนะครับบุคคลซึ่งจะไปทำหน้าที่แรกนา
อืม
แทนพระองค์พระมหากษัตริย์นะครับในในชั้นแรกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ไม่มีหลักฐานปรากฏนะครับว่า พระมหากษัตริย์นั้นทรงแรกนาด้วยพระองค์เอง
อืม
แรกการแรกนาเนี่ยก็คือการการไถนาน่ะ
ค่ะ
ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือการไถนาเป็นเป็นปฐมฤกษ์
อืม อืมเป็นประเดิม
เพื่อประเดิมหรือเริ่มต้นฤดูเพาะปลูกนะครับเอ่อก็ก็อย่างที่ทราบกันในสังคมไทยเราเนี่ย พืชธัญญาหารหลักที่ ประชาชนนะราษฎรเพาะปลูกกันก็คือข้าว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพืชอาหารหลักนะครับของคนไทยเราเนี่ย นะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นทรงทรงรับพระราชภาระ นะที่จะต้อง ทรงปลูกข้าวเป็นประเดิมในแต่ละปีเมื่อฤดูการเพาะปลูกมาถึงซึ่งก็ก็ส่วนใหญ่ก็หมายถึงเดือนหก
อืม ค่ะ อืม
นะครับหรือหรือส่วนใหญ่ก็ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็แทบจะทุกปีตรงกับเดือนพฤษภาคม
อืม ฝนมา
นะครับฝนมาก็ ทรง ไถนานะเริ่มเพาะปลูกเป็นประเดิมนะครับเรียกว่าพระราชพิธีแรกนาขวัญซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์
ค่ะ
นะครับ มีการใช้พระโค
อืม
นะคู่หนึ่งซึ่งเป็นโคที่มีลักษณะดีต้องตามนะแบบแผน โบราณประเพณีที่จะใช้เป็น พระโคเทียม
อืม
ไถใช่ไหมครับสำหรับประกอบพระราชพิธีแรกนา ในการนี้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนะครับบุคคลผู้ไปทำหน้าที่แรกนาแทนพระองค์
ค่ะ
ที่เรียกกันว่าพระยาแรกนา
อืม
นะครับพระยาแรกนานั้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับพระมหากษัตริย์ก็โปรดเกล้าแต่งตั้งเจ้าพระยาพลเทพ
ค่ะ
ซึ่งคือเสนาบดีกรมนา
อืม
นะครับและต่อมาก็คือกลายเป็นตำแหน่ง ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เมื่อ ทรงเปลี่ยนระบบบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
เป็นระบบกระทรวงตามอย่างอารยประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตำแหน่งเจ้าพระยาพลเทพก็กลายเป็นเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการนะครับสืบมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
พระยาแรกนาก็คือ ข้าราชการที่ท่านดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือในบางครั้งก็เป็นอธิบดีกรมการข้าว
ปลัดกระทรวง
หรือกรมส่งเสริมการเกษตรในปัจจุบัน
ถือเป็นผู้แทนพระองค์ใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้องนะครับพระราชพิธีพืชมงคลนะครับจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ค่ะ
ทรงเพิ่มพระราชพิธีซึ่งเป็นพระราชพิธีสงฆ์ ในฝ่ายพุทธศาสนาเข้าไปด้วยนะครับ นั่นคือเพิ่มขั้นตอนของการที่พระสงฆ์ นะครับเจริญพระพุทธมนต์คาถาพืชมงคล
อืม
นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารในราชอาณาจักร
ค่ะ อืม
ก็จะจัดเป็นพระราชพิธีแยกออกมาจากพระราชพิธีแรกนาขวัญ
ค่ะ
นะครับ ในวันก่อนวันพระราชพิธีแรกนาขวัญ
อืม
แล้วก็รวมเรียกเข้าด้วยกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ค่ะ
ในวันพระราชพิธีพืชมงคลนั้นก็จะ โปรดเกล้านะครับพระราชทานน้ำสังทรงเจิมตั้งพระยาแรกนา
อืม
และนางเทพีคู่หาบ นะครับ
เทพีนี่ก็มีมานานแล้วยังจ๊ะ
ถูกต้องก็มีมานานแล้วนะครับแต่เดิมใช้สตรีบรรดาศักดิ์ที่อยู่ในราชสำนัก
อืม อืม
นะครับคุณท้าวนางผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ แต่ต่อมาถึงปัจจุบันใช้ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข้าราชการหญิงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นนะครับ ด้วยเหตุผลทางการเมืองนะครับและก็สภาพทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะที่เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
นะครับ มีเหตุให้พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นถูกยกเลิกไป
อืม
นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับเป็นต้นมาอันที่จริงไม่ได้ถูกยกเลิกไปทีเดียวแต่ว่า
ค่ะ อืม
รัฐบาล ในสมัยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งคือรัฐบาลคณะราษฎร
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่มีอุดมการณ์ที่ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศสยามไปเป็น
อืม
เอ่อ ประประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นะครับเอ่อเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ รัฐบาลคณะราษฎรมีความเห็นว่าสมควรที่จะปรับรูป พระราชพิธีแรกนาขวัญนนั้นนะครับให้เป็นพิธีของราษฎร
อ๋อ คือไม่ใช่ของหลวงเลย
ไม่ใช่ของหลวงนะคือคือ
อืม
ของหลวงกระทรวงวังเป็นยังคงเป็นคนกำหนดแบบแผนการประกอบพิธีเพียงแต่ว่า
ผู้ประกอบ
ให้มีการประกอบพิธีแรกนาขวัญนนั้นในทั่วทุกจังหวัด
อืม
ทั่วราชอาณาจักรแต่ละจังหวัดจัดพิธีแรกนาขวัญตามแบบแผนของกระทรวงวังนะครับ
ใน อ๋อ
และนะให้มีการตั้ง นะครับ ชาวนา
ค่ะ
ในแต่ละจังหวัดเนี่ยที่ที่เป็นที่เคารพนับถือ
อืม
ของของชุมชนชาวนาต่างๆเนี่ยเป็นผู้ทำหน้าที่แรกนา
อ๋อ
นะครับ
แล้วกำหนดในวันเดียวกันนะ
กำหนดในวันเดียวกันพร้อมกันหมดทั่วราชอาณาจักรแต่ปรากฏว่าโครงการนี้เนี่ยที่จะจะพูดง่ายๆก็คือเป็นเป็น
อืม
ดำริที่จะให้ชาวนานั้นทำพิธีแรกนากันเอง
อืม
นะครับในในแต่ละจังหวัด
ค่ะ
นะทั่วประเทศเนี่ย ในในทางปฏิบัติก็ไม่ได้ไม่ได้นำมาปฏิบัตินะครับเพราะว่า
อืม
ทางกระทรวงวังนะครับโดยเฉพาะ
อืม
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล
ค่ะ
ในเวลานั้นคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ
อืม
ได้พระราชทาน นะพระดำริ นะครับแล้วก็ชี้แจงให้รัฐบาลทราบว่าการพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นเป็นการสำคัญเป็นการพระราชพิธีสำคัญของแผ่นดิน
อืม
ถ้าหาก นำมาให้
ทำกันทั่วไป
ชาวบ้านทำกันเองแล้วเนี่ยนะซึ่งจริงๆชาวบ้านก็ทำกันอยู่แล้วเขามีพิธีแรกนา
อืม
นะหรือหรือในภาคอีสานเรียกว่าแหกนาเนี่ยเป็นพิธีส่วนชุมชนของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม อือฮึ
จะจัดไปก็เหมือนไปเล่น
อืม
องค์ผู้สำเร็จราชการท่านทรงใช้คำว่าเหมือนไปเล่นละครตลก นะดูกันเองนั่นแหละนะครับ ควรจะต้องมี พิธีซึ่งจัดเป็นพิธีของรัฐเนี่ย
อืม
นะหรือของพระราชอาณาจักรเนี่ยเป็นส่วนกลางที่กรุงเทพมหานคร นะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดของคณะราษฎรที่จะเปลี่ยน
อืม
นะครับการแรกนาขวัญเป็นเรื่องของราษฎรโดยเฉพาะเรื่องของชาวนาก็ไม่เกิดขึ้น
ก็เลยไม่เกิด อืม
นะครับและพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี้ก็เว้นว่างไม่ได้กระทำ
อืม
คือขออภัยครับกระทำเฉพาะพระราชพิธีพืชมงคล
อ๋อ
โดยคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด นะเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
นะครับ สืบมาจนกระทั่งถึงนะครับรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ นั้นเป็นช่วง ระยะเวลาที่ยังไม่ได้ทรงรับบรมราชาภิเษก เพราะฉะนั้นก็ยังคงมีแต่เฉพาะการพระราชพิธีพืชมงคล
ค่ะ
จนภายหลังเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรง รับบรมราชาภิเษกแล้วนะครับถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
ค่ะ
นะครับคณะรัฐบาลซึ่งมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล
อืม
ขอพระราชทานให้มีพระราชดำริฟื้นฟูพระราชพิธีแรกนาขวัญ อย่างเต็มรูปแบบขึ้นตามโบราณราชประเพณีนะครับ
อืม อืม ค่ะ
พระองค์ท่านก็มีพระราชดำรินะครับโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูทั้งการพระราชพิธีพืชมงคลและการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับทั้งสองพระราชพิธี
อืม ค่ะ
นะครับขึ้นอย่างเต็มรูป
อืม
นะครับโดยอาศัย นะครับข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือน ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นแบบแผน
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ การพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับใน
เพิ่งห้าสิบกว่าปีนี่เองนะ
ในปีถูกต้องครับในปีพุทธศักราช
<chuckles>
สองพันห้าร้อยสาม อย่างเต็มรูป
ค่ะ อืม
แต่ในการฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นเนี่ยนะครับ ทรงพระราชดำริว่า น่าที่จะมีการปรับเปลี่ยน ขั้นตอนนะบางขั้นตอนในพระราชพิธีให้เหมาะสมแก่กาลสมัย
อืม
และให้พระราชพิธีดูมีความเป็นวิทยาศาสตร์ มีความเป็นเหตุเป็นผล
อืม
มากขึ้น กว่าการเป็นพิธีที่ปฏิบัติไปตามความเชื่อ
ค่ะ
คติความเชื่อโบราณ
อืม
นะครับมากขึ้น นะครับเพราะทั้งนี้เนี่ย พระองค์ท่านเองทรงสนับสนุนเรื่องเรื่องการปลูกข้าว นะของของชาวนาเนี่ย จะว่าไปแล้วก็ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงรับราชสมบัติด้วยซ้ำ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเป็นสมเด็จพระอนุชา
อืม
ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับสนพระทัยเสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตร แปลงนา ของกระทรวงเกษตรใช่ไหมครับที่ที่ที่เกษตรกลางบางเขนซึ่งเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปัจจุบันใช่ไหมครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ภายหลังจากที่ทรงรับบรมราชาภิเษกแล้วก็มีพระราชกรณียกิจมีพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการปลูกข้าวการพัฒนาเทคนิคเทคนิควิธี
อืม ค่ะ
การปลูกข้าวเนี่ยอยู่โดยสม่ำเสมอ นะครับ
แล้วส่วนไหนคะที่อาจารย์ว่าเป็นวิทยาศาสตร์
ที่ของพระราชพิธีนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้
ค่ะ
มีการคัดเลือกพันธุ์ข้าว
อืม
ที่จะนำเข้าพระราชพิธีจะให้พระยาแรกนาหว่านใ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 นแปลงนาพระราชพิธีเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งละเพราะว่าโปรดมีพระราชดำริให้คัดเลือกพันธุ์ข้าว
ค่ะ
ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ เป็นพันธุ์ข้าวประจำภูมิภาคต่างๆในประเทศเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นที่นิยมบริโภค
อืม
นะของราษฎรนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ข้าวที่ พระราชทานพระราชดำริให้กรมการข้าวซึ่งต่อมาก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ของของข้าวเนี่ยนะครับแล้วก็โปรดเกล้าให้นำมาใช้เพราะหลังจากเสร็จพระราชพิธีแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
ก็จะมีราษฎรซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวนาที่มาเฝ้าชมพระบารมีและและชมพระราชพิธีเนี่ยนะเข้าไปเก็บ
มาเก็บ
พันธุ์ข้าวที่พระยาแรกนาหว่านในในในแปลงนาพระราชพิธีเนี่ยนะครับกลับไปเป็น
เป็น
ชาวนาเขาเรียกหัวเชื้อ
อืม
สำหรับการปลูกในนาข้าวของตนเองต่อไปเพราะฉะนั้นก็พระราชทานพระราชดำริให้ใช้พันธุ์ข้าวที่ปลูกจริง
อืม
ในราชอาณาจักร
อ๋อ
นะครับเป็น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 ต้นแบบนะไปประเดิมในการแรกนา
อืม เพราะผลออกมาก็เป็น
นะครับ
เป็นพวกเราเนี่ยแหละบริโภค
ถูกต้องถูกต้องนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพระราชพิธีนี้นะครับมีพระราชดำริ นะว่าเป็นพระราชพิธีซึ่งแต่แต่ดั้งแต่เดิมแต่โบราณโบราณมาเนี่ยเป็นพระราชพิธีที่ปฏิบัติ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ชาวนาในราชอาณาจักร
ค่ะ
โดยพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงมีฐานะเป็นเกษตรบดี
อืม
นะหรือหรือหรือผู้เป็นใหญ่ในการเกษตรผู้อุปถัมภ์
ผู้เป็นใหญ่ในการเกษตร อืม
นะบำรุงการเกษตรเนี่ยเพราะฉะนั้นควรจะเพิ่มนะขั้นตอนของพระราชพิธีอีกขั้นตอนหนึ่งภายหลังจากเสร็จการแรกนาแล้วเนี่ยนะครับ โปรดเกล้าพระราชทานรางวัล
อ๋อเป็นขวัญกำลังใจ
นะครับแก่ เป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นเกษตรกรดีเด่น นะครับหรือสถาบันการเกษตรในท้องถิ่นนะต่างๆเนี่ยสถาบันการเกษตรดีเด่นลงไปจนกระทั่งถึงสหกรณ์ นะประเภทต่างๆเนื่องจากว่า กิจการสหกรณ์นั้นก็เป็นกิจการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับมีพระราชดำริให้เริ่มต้นนะในชุมชนการเกษตรของชาวไร่ชาวนานะเป็นเบื้องต้นก่อน
ใช่ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ถูกรวมอยู่ในงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
แม้กระทั่งกิจกรรมที่ต่างๆอื่นๆกสิกรรมอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรการปศุสัตว์
อืมการประมง
การประมง นะครับก็ มีพระราชดำริให้คัดเลือก นะผู้ประกอบการเกษตรกรผู้ประกอบและผู้ประกอบการ ในกิจกรรมทางทางการเกษตรการกสิกรรมนะครับดีเด่นจากทั่วประเทศนะครับมารับพระราชทานรางวัล
ดีเด่น เป็นขวัญกำลังใจ
เป็นขวัญกำลังใจภายหลังจากเสร็จพระราชพิธีแล้วนะครับและไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วเนี่ย ยังโปรดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาแรกนา
อืม
และนางเทพีคู่หาบนะทั้งสี่เนี่ยนะครับโดยเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาทดลอง
ทั้งสี่
ในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
ค่ะ
ซึ่งเป็น จะเรียกว่าเป็นโครงการส่วนพระองค์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาแรกนาหว่าน เมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม
ที่ที่เหลือจาก
ในพระราชพิธี
การพระราชพิธีนะครับลงในแปลงนา
อืม
นะครับแปลงนาทดลองสวนจิตรลดา เพื่อปลูกและใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ในครั้งต่อไป
ในครั้งต่อไปในปีถัดไป
ค่ะ
นะครับ
การที่ทรงเป็น เอ่อ เสด็จมา มาทุกปีเป็นองค์ประธาน
ครับ
นั่นก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะ
ถูกต้องเป็นขวัญกำลังใจแล้วเป็นต้องตามพระราชสถานะเกษตรบดีใช่ไหมครับซึ่งคือผู้เป็นใหญ่ผู้อุปถัมภ์นะบำรุงการเกษตรของแผ่นดินนะครับนอกจากนั้นยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเหมือนกันเกี่ยวกับการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูขึ้นในรัชกาลของพระองค์ท่าน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมานะครับ มีพระราชดำริถึงรายละเอียดของพระราชพิธีแสดงว่าทรงเอาพระราชหฤทัยใส่
อืม
ในการฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณี
ค่ะ
มีพระราชดำริแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นการประโคมดนตรี
อืม
ในการพระราชพิธีเนี่ยนะครับ พระราชทานพระราชดำริว่า ในเวลาที่พระยาแรกนากำลังไถ
อืม
ไถนาไถอยู่เนี่ยนะไถ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งการไถเนี่ยมีทั้งหมดเก้ารอบ ใช่ไหมครับไถไถไถดะไถรีเนี่ยนะครับก่อนหว่านเมล็ดพืชเนี่ยหกรอบ
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงหว่านเมล็ดพืชเนี่ย
อีกสาม
สามรอบนะครับ สองรอบแล้วก็ไถกลบ
อืม
ใช่ไหมครับ ช่วงระยะเวลาที่ที่ที่ไถเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มีการประโคม
ใช่
ดนตรีเฉพาะ นะครับ แตรสังแตรงอนแตรฝรั่งมโหระทึก ซึ่งเป็นเครื่องประโคมของหลวง
อืม
นะครับ มีพระราชดำริว่า แต่ละรอบเนี่ย
ค่ะ
นะเพื่อเพื่อเป็นสัญญาณของการครบรอบเนี่ยมีการประโคม
อืม
สังแตรงอนแตรฝรั่งมโหระทึกเท่านั้น
ใช่ๆเป็นการเตือน <chuckles>
เป็นการเป็นการให้สัญญาณว่านี่ครบรอบที่เท่าไหร่แล้ว
อืม ครบรอบ
แต่ว่าในระหว่างที่ไถเนี่ย นะมีพระราชดำริว่าบรรยากาศเงียบเชียบไป
อืม
นะครับควรจะมีดุริยะดนตรีประโคมให้ให้ให้
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่เงียบเหงา
ไม่ไม่เงียบเหงาให้การพระราชพิธีครึกครื้นนะก็ทรงพระราชดำรินะทรงพระราชปรารภเรื่องนี้เนี่ยกับ
อืม
ท่านอาจารย์มนตรีตราโมท
อืม
นะคุณครูมนตรีตราโมทให้ไปบรรจุเพลงปี่พาทย์
อืม
นะครับปี่พาทย์สำหรับวงปี่พาทย์ของกรมศิลปากร
ค่ะ
มาประโคมร่วมกับวงแตรสังมโหระทึก
อืม
ของของสำนักพระราชวัง
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นคุณครูมนตรีตราโมทท่านก็ได้บรรจุเพลงชุดแรกนาขวัญเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ขึ้นนะเป็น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 
อา
คัดเลือกนะเพลงหน้าพาทย์นะโบราณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ อืม
การการแรกนาขวัญนะครับเช่นเพลงโคมเวียนนะ หรือในเวลาที่พระยาแรกนาหว่าน ธัญพืช
ค่ะ
ลงในแปลงนาพระราชพิธีเนี่ยก็ให้ปี่พาทย์บรรเลงเพลงรัวท้ายปลูกต้นไม้
อืม
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งเป็นเพลงเพลงหน้าพาทย์โบราณ
ซึ่งเพลงเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น
นะครับ
เหมือนกับเป็น เป็นรูปแบบที่ต้องจัดอยู่ในทุกครั้ง
ถูกต้องเป็นแบบแผนที่ปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ก็ดีนะคะ
ครับ
<chuckles> แล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรไหมคะที่ที่
แล้วก็พระราชดำพระราชทานพระราชดำริเรื่องการคัดเลือกพระโค
อ๋อ
ที่จะที่จะนำมาใช้เป็นเป็นเป็น พระโคที่เทียม แอกไถในการพระราชพิธีนะครับ
ค่ะ อืม
ที่สำคัญที่สุดมีพระราชดำริว่า ให้ให้ เลี้ยงพระโคเนี่ยนะครับ ไว้ที่ สหกรณ์โคนมหนองโพ
อ๋อ กำหนดตรงนั้น
จังหวัดราชบุรีครับเป็นเป็นที่ส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า บริเวณแถบนั้นจะเป็นบริเวณที่เลี้ยงโคกันมาก
อืม
นะครับก็
ค่ะ
ก็พระราชทานพระราชดำริก็โคที่คัดเลือกมาเป็นพระโคได้ก็มาจากย่านนั้นก็จะเลี้ยงเอาไว้ที่สหกรณ์โคนมหนองโพ
อืม
นะครับตามตามพระราชดำริ
ซึ่งเขาจะกำหนด ลักษณะของโคไว้อย่างงั้นอย่างงั้นเลยใช่ไหมคะ?
อันนั้นก็มีมีแบบแผนโบราณกำหนดอยู่
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์ ลองพอมีเวลาอีกนิดหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ จะเห็นว่าในรัชสมัยตลอดรัชสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ หากไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับพระองค์ท่านไม่เคยขาด
อืม ใช่
การเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธาน
อืม
ทั้งในการพระราชพิธีพืชมงคล นะครับ
อืม
และการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ค่ะ
ด้วยถือว่าเป็นพระราชภาระ
อืม
เป็นเป็นพระราชภาระในพระราชสถานะของเกษตรบดี
อืม
นะครับคือผู้เป็นใหญ่แห่งแผ่นดินซึ่งอุปถัมภ์นะบำรุงการเกษตรของแผ่นดินนะครับทรงให้ความสำคัญมากนะครับกับพระราชพิธีนี้ จนกระทั่งถึงระยะปลายรัชปลายรัชสมัยนะครับซึ่ง
อืม
พระสุขภาพพระอนามัยเนี่ย ไม่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับก็ ไม่สามารถเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานได้
ค่ะ
นะครับแต่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ค่ะ
สยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินมาแทนพระองค์นะครับ ในทุกๆปีนะในช่วงหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เอ่อ วัฒนธรรมนั้นน่ะนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนในชาติ ซึ่งสะสมมานานร่วมพันปีก็ว่าได้ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเห็นความสำคัญของการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาตินะคะ แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญานั้นให้ยืนยาวต่อไป ดังเช่นที่ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลและจรดพระนังคัลแรกนาขวัญที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดีนาได้ได้เล่าให้เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ